กดดิวะ
ฮอปฮอป ฮอปฮอป ฮอป
ไอ้น็อตชุดหัวใจที่มึงอยากได้อยู่เนี่ย
ไหนวะ ไว้กูไม่เห็นอีกแล้วไม่ได้โหลดไว้
คิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ
อยากเล่นเรนโบว์ซิกว่ะ
อยากได้เหมือนกันหกร้อยอ่ะจัดเลยไหมล่ะ
โอ้โห
จัดไหมล่ะนนหกร้อยอ่ะจัดป่ะ มึงจัดแล้วมึงเล่นให้กูให้ดูให้ก่อนว่ามึงเล่นได้ไหม
จะเทอะไรไม่มีตังค์
เดี๋ยวกูจัดตาม
<laughs> ให้ให้เล็กซื้อให้อ่ะ
<laughs>
เฮียบอกกูอีกแล้วเหรอ่ะ
เฮีย เดี๋ยวกูอย่างเงี้ยเหรอ
เออให้ให้พี่เล็กซื้อ ให้
I need attachments.
สองร้อยกว่าไม่ให้หรอลดราคาเออ ซื้อทำไมหกร้อย
อ๋ออ๋อใน
Excellent work.
เออ
อ๋อในอีพิกเกม ไอ้อย่างหูฟังนี้เสียงทอนใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะสะท้อนมะ เออสะท้อน
สะท้อนกูยังที่ตัวเองอยู่เลย เรนโบว์ซิก
เลนโบซิก
รู้จักไหมรู้จักไหม
ต้องเปลี่ยนชุดแล้วล่ะตัวละครกูแม่ง
อะไรพี่ไม่ซื้อให้หรอก อ๋อไม่ไม่ซื้อ
มันก็ไม่ได้หวังหรอกไอ้เล็กเอ้ย
เออ
ดีตาย
ไม่ได้หวังไงเลย อ้าวกด
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูลอย
อ้าว ถ้ากดติดตามเลิกติดตามไม่ติดอ้าวแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยเฮียเต็มเลย
เอาบัฟเมื่อกี้บัฟ แป๊บนึงกูกู
เฮียเต็มเลย ฝั่งนู้นทั้งนั้นอ่ะ
เออ
เจอมินิก๊อตกูไป เชี่ยกระสุนก็หมดปืนก็ไม่มี
นอกไปแล้วหนึ่งตรงนั้นอะ
มีแค่แม็กเดียว
น็อตไปไหม
อืม
ไปเด็
อ่ะยังมีเสียงเออ
มันมีเยอะเลย
กูวิ่งออกมายิงบอทกันแบบนี้
โอ้โหตัวร้ายเลย
ไอพีทีเอ้ย
กูนำฮะ
เรียกข้างข้างกูไหมเออ
กำลังไป
ข้างขวา มันมันอยู่ตรงเนี้ย
ไอโซนี่หว่าเบอร์สี่
ข้างในเหรอ
ไม่รู้ว่าเสียงมันอยู่ทางขวาตอนนั้น
ข้างบนหรือเปล่า
เขาได้เหรอวะเฮ้ย ไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ นี่น็อตชุดหัวใจกล่องนี้นะ
เฮ้ยรถอื้อหือ
ปักกี้
มองไม่เห็นเลยว่ะเพื่อน
อุ้ยหลังข้างบน
เอา
กูอื้อหือเดี๋ยวเกือบโดนทำข้างบนข้างบน
คนไหน
ลงใครมา
ข้างบนเนี่ย
น็อตน็อตยิง
ไอ้ไอ้
มันยิง
อ่ะกูช่วยเอง
โตโค
อยู่ข้างบน
กูกูช่วยเองกูช่วยเองมึงมีเลือดอ่ะมีเลือดมึงไม่ไม่มีเลือดอ่ะ
ไอ้น็อตยิง
เฮ้ยกูหลงเลยกูกูไม่ไม่มีเลือด
อยู่ข้างบน
บนนั่นปลาไก่อ่ะหรือว่าอะไร
เนี่ยข้างบนเนี่ย
รอจุ๊บเสร็จก่อนรอจุ๊บเสร็จก่อน เออกูรู้แล้ว
ตาย
เออ
ยิงหาพ่อมึงเหรอ
กู กูแทบหลบอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ย่อแทบไม่ทัน
ประมาณหนึ่งตัว
รู้ละ
กูเป็น
เดี๋ยวนะ เม็ดคิดไปไหนหมดวะ
เอาดิรออะไร
ตัวบ้านน็อกตัวนึง
เอ๊ะ มีเสียงนี่
ไอ้เหี้ยหลังหลัง
เอาหลังเข้า
น็อกน็อกแล้วตรงนี้น็อกแล้ว มันมันแค่น็อกวะ
ไกลเขา
น็อตระวัง เอ เค ตรงนี้นะ
กูเออกูพันยาแป๊บนึงเฮ้ย
เอาไม่ไม่กูขอเก็บยา
เฮ้ยเอเค มานี่แล้วโอ้โห เชี่ยตายแล้วแม่ง
เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยไอ
สามสี่นัดแล้วอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย
โลจัดอ่ะ
แป๊บนึง
กูก็ไม่มีเลือดด้วย
เราขอพันยาหน่อยนะไม่มีสโมกด้วย
มันอยู่บนบ้านไม่ต้องรีบกูน็อกหนึ่ง
ระเบิดหรือเปล่าไม่ใช่
สโมกเลย เห็นแล้วเอ้ยนั่งวาดวาดผมอ่ะ
มียาไหม
โอ้โห เอาสวยเล็กสวย
มีใครมียาไหม
วิ่งเข้าบ้านไปแล้วเอ้ย เฮ้ยหมดเลยเหรอ ไม่เหลือให้กันบ้างเลย ของตัวเองเฮ้ย
I got supplies.
<laughs>